ครับ วันนี้นะครับ ผมได้ไปซื้อไอ้นี่มา GT7 Coil Boost Coil นี่ครับเขาบอกว่า สตาร์ทติดง่ายเพิ่มอัตราเร่งเผาไหม้สมบูรณ์ นี่ครับยี่ห้อนี้ เห็นขายในเฟซนะครับ ผมก็เลย อยากลอง กับคลิกตัวนี้ครับ รถสกปรกมากโคลนก็เยอะนะครับ พอดีว่า 2-3 วันมันนี่ฝนตก คลิก I 125 ปี 2017 ครับ นี่ครับวิธีของ วิธีการแนะนำวิธีการติดตั้งแล้วก็เงื่อนไขการประกันนะครับ ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เห็นบอกว่าเพิ่มกำลังรถ ถ้า เห็นผลยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับ ส่วนด้านในเดี๋ยว เปิดดูแล้วกันด้านในเป็นยังไง เปิดดูนะครับแป๊บหนึ่ง ด้านในนี่ครับ นี่ GT7 ที่ผมสั่งก็คือ ผมดูคันเร่งไฟฟ้าของยี่ห้อนี้ครับคันเร่งไฟฟ้าของรถยนต์ เห็นเพื่อนในกลุ่มว่าใช้ดี ผมก็เลย สั่งมาด้วย เพื่อใช้กับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวจะไปติดตั้งกันนะครับ ครับผมได้ติดตั้งไปแล้ว มันจะมี2สายนะครับผม เดี๋ยวดูมุมนี้ เห็นไหมก็ไม่รู้นะจะ ขออภัยรถสกปรกด้วย ตัวนี้นะครับผม มันจะมี2สาย สายสีดำกับสายสีขาว ที่เชื่อมต่อมันนะ ที่เชื่อมต่อมันมีสีดำกับสีขาว ถอดสายสีดำออก แล้วก็ใส่ ตัวนี้ของ คอยสีแดงเข้าไป ไม่ใช่ เอาสายสีดำนะครับ ของกล่องคอย ไปเสียบ กล่องคอยจะมี2สายนะครับนั่นสีดำเห็นไหมฮะสีดำแล้วก็ เอาสายสีแดง ของกล่องคอย ไปเสียบกับสายสีดำ ที่เราถอดออกนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับตรงนี้ จับสีแดงเนี่ย สีแดง โอ้ย ยาก นี่ครับ สายสีแดง ว่าเราถอดสายสีดำออก แล้วก็เอาสายสีแดงของกล่องคอยมาใส่ นี่มันจะมี สายสีดำอันนี้นะครับผม ของเดิมๆ สีดำตรงนี้ เราเอามาใส่ ส่วนสีขาวเนี่ย ก็อยู่ที่เดิมนะครับ นี่ครับ สายสีขาว นี่ ดูนิ้วกลางของพี่ เนี่ยสายสีขาว ก็เสียบไว้ที่เดิมนะครับ ไม่ต้องถอดออก เราก็ถอดแค่สายอันเดียว สายสีดำนะครับ สายสีดำ เนี่ยสายสีดำ นี่เห็นไหม สายสีดำเราถอดออก เราถอดสายสีดำออก มาใส่อันนี้เนี่ยเห็นไหมชัดเลยชัดเลย นี่ครับผม เอาสายสีแดงของกล่องคอยไปเชื่อมต่อกับสายสีดำ แล้วก็สายสีดำของกล่องคอยไปเชื่อมต่อกับตัวคอยของรถ โอเคครับ ตามนี้ รู้เรื่องนะครับผม